สวัสดีจ้า สวัสดีทุกคนจ้า วันนี้ฝนได้หมูจ้ะ เป็นหมูย่างในกระทะ แล้วก็มีมาม่าเผ็ดน้อยนึงจ้ะ แล้วก็เห็ดเข็มทองผัดในกระทะ แล้วก็มีผักสลัดจ้ะ ผักสลัดที่ฝนไปเป็นลูกค้าน้องมาจ้ะ รอบสุดท้ายแล้วจ้ะ ฝนกินดีคัก ซื้อมาหลายห่ออยู่ ฝนซื้อมาหกแล้วจ้ะ โลนึงอะ แต่มันผักอันนี้มันเบาเนาะ มันได้หลาย ฝนก็แบ่งพี่ๆเพิ่นไปกินสาม ฝนเก็บไว้สาม แต่ว่าฝนบอกเลยว่า กินดีคัก <laughs> อันนี้รอบสุดท้ายแล้วนี่ ฝนเบิดละ สองต้นสุดท้าย มาม่าเผ็ดจ้ะ แล้วหมูย่าง อันนี้เห็ดนะ ฝนมีน้ำจิ้ม น้ำจิ้มสุกี้ ฝนมีพริก มีกระเทียมในนี่ ฝนบีบบักนาวใส่ บีบไม่เยอะจ้ะ ถ้าบีบหลายก็เปรี้ยว เปรี้ยวไม่อร่อย เปรี้ยวมากไม่อร่อยนะจ๊ะ ต้องพอดี ผสมให้เข้ากัน มื้อนี้เมนูฝนอยากกินผักจ้ะ ขอกินผักจักหน่อยกัน คนๆให้เข้ากัน แซ่บๆจ้ะ มาเด้อ มาจ้ะ ฝนขออนุญาตได้ปะเนี่ย ขออนุญาตจกกัน หมูย่าง ย่างแรกๆก็กรอบด้วยจ้ะ ย่างไปย่างมาสักทีน้ำมันกระเด็นแล้ว เอาแค่สุกก็พอ <laughs> มาจ้ะ มาม่าเผ็ดจ้ะ ผักสลัด หมดลงไป เห็ดเข็มทองจ้ะ ย่างแต่เพิ่นนี่ก็หวานแล้วจ้ะ คันจิ้มน้ำจิ้มกันนะ จิ้มน้ำจิ้มจักหน่อย เลือกตอนเหลืองๆ กรอบๆ จุ่มน้ำจิ้ม หาฝนป้อน อ้าปาก <laughs> ม้วนลงไปจ้ะ น้องบอกว่า มื้อที่ฝนไปเก็บนะจ๊ะ น้องบอกว่าเก็บยามเว็นน่ะ ที่มันมีแสงแดดอะ มันสิขม ขมจ้ะ เก็บมื้อแรกอะขมอีหลี กินสดๆเลย ซิมเบิ่งในสวนอะขม แต่พอฝนใส่ตู้เย็นผ่านไป 2 มื้อ 3 มื้อ รู้สึกมันเซาขมแล้ว หรือว่าฝนคิดไปเอง <laughs> คิดไปเองว่ามันเซาขม แต่ฝนบ่รู้สึกขมนะจ๊ะ มะเขือเทศ จกกัน ผักชีจ้ะ ม้วน หมูก็แซ่บ มาม่าก็แซ่บ เห็ดก็แซ่บไปเนี่ย ยอดผัก ยอดผักนี่ฝนย้านนะ ฝนย้านมันมีชีวิตเจ้าได้นั่นน่ะ หนอน ต้องพีเบิ่งซะก่อน เห็ดเข็มทองบ่จิ้มมันก็แซ่บนะจ๊ะ ฝนก็เลยบ่ค่อยจิ้ม แล้วเราก็จ้วงจักหน่อยนะ หมูย่างห่อกับมาม่า จุ่ม กับเห็ดจ้ะบัดนี้ ขออนุญาตจ้ะ ขออนุญาตคำกว้างๆ ปากกว้างๆ อีกก่อน แซ่บจ้ะ หวาน เห็ดมันหวาน เป็นต้นเลยผักชีฝน แม่มอดนอนอยู่ในห้องเลยจ้ะ เพิ่นหลับอยู่ เดี๋ยวคันเพิ่นตื่นมันก็สิมากวนฝนเองอะ <laughs> ตอนนี้หลับอยู่ เสียงหมากกระดิ่งเพิ่นดังแล้วจ้ะ ตื่นละ อิหยังติดหัวติดหางฝนบอกหน่อยเด้อจ้ะ ฝนบ่ค่อยสังเกต เบิ่งอยู่ มันทางเดียวบ่เห็น ภาพอยู่ในจอมันเป็นภาพเป็นแสงนะจ๊ะ แสงคอม แสงโทรศัพท์อย่างพวกเนี้ย ฝนสิเดี๋ยวบ่ค่อยเห็น ฝนแพ้แสงพวกอิเล็กทรอนิกส์อะจ้ะ แสงป้ายจ้ะ แต่ว่าถ้าเป็นแสงอาทิตย์บ่เท่าใด บ่แพ้ มันเหลียวบ่เห็นหน้าเจ้าของมันเป็นมัวๆ มาเลยจ้ะกินอีกแล้ว ฝนจำบ่ได้พี่ผู้ใดเนาะ ถามฝนว่าฝนใช้ครีมอิหยังหน้าคือขาว ฝนใช้แป้งเลยอะ ตะกี้ฝนใช้แต่แป้งฝุ่น เดี๋ยวนี้ฝนพัฒนาคักอยู่ ฝนใช้แป้งตลับ <laughs> แล้วออกหัวล้านแล้ว เหลือมากๆเลย ฝนเอาน้ำออกมาไว้ละ เหงื่อแตกอะ ว่าบ่เผ็ดอะเผ็ดเลยจ้ะ น้ำจิ้มฝนเผ็ด ฝนใส่พริกลงไป อันนี้ก็เผ็ด เผ็ดแต่แซ่บ ด้านหนึ่งเช็ดปาก อีกด้านหนึ่งเช็ดหน้าผาก สวยหน้าผากเนาะ เหงื่อหน้าผากออก แซ่บๆ อันนี้คืออันย่างใหม่ๆ จ้ะ เขาเรียกว่าย่างทีแรกมันจะได้เหลืองๆ ย่างไปย่างมาแล้วมันเริ่มกระเด็นใส่ฝน <laughs> เอาบ่เหลืองก็ช่างมันค่ะ ฝนหลบลูกระเบิดบ่ไหวจ้ะ น้ำมันกระเด็นแฮงโพด มันมีงานะ แสดงว่าแมมมอธตื่นซื่อๆ จ้ะ ตื่นแต่บ่ออกมา บิดขี้คร้านซื่อๆ ได้บ่ ยอดผักต้องเบิ่งดีๆ ก่อน <laughs> แล้วยำนอนแตกปะ เอาเลยจ้ะ เอาผักหยุมมันเลย ฝนล้างผักแล้ว ผักมันยังบ่สะเด็ดน้ำ เดี๋ยวฝนขออนุญาตไปก่อนนะจ๊ะ ขอบคุณหลายๆ จ้ะ ขอบคุณที่เข้ามากดติดตามนะจ๊ะ ขอบคุณที่เข้ามาทักทาย ขอบคุณที่สนับสนุนฝนมาตลอดเลย ขอบคุณหลายๆ จ้ะ ไปละค่ะ บ๊ายบายค่ะ บักอ้วนมันยังบ่มาจ้ะ บักอ้วนมันตื่นแล้วล่ะ ฝนได้ยินเสียงกระดิ่งอยู่ แต่ว่ามันหังบ่ออกมาซื่อๆ นะ สงสัยมันยังบิดขี้คร้านบ่แล้ว <laughs> ขอบคุณหลายๆ ค่ะ บ๊ายบาย ขอบคุณค่ะ